Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ บอกเลยนะครับว่าตรงนี้ตัดสินแล้วนะ ถ้าใครแพ้ในเกมนี้คือตกรอบกลับบ้านเลยนะ ไม่มีมาแข่งอะไรแล้วนะฮะ ใครที่ชนะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา เพื่อไปคว้าอีก 100,000 บาทได้หรือไม่ค่อยว่ากันนะฮะ ตอนนี้ทีมของลูกทุ่งนำอยู่ 36-35 ใครจะเข้าไป
ห่างกันแบบ
คะแนนเดียว
โอ้ยไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกเขาไล่ไม่ทันหรอก
เขาไล่ไม่ทัน คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคนเหล่านี้บ้าง
ทำใจเถอะทำใจฝั่งนู้นทำใจเถอะ
ทำใจ
ทำใจเลย
โอกาส
ยังไงก็แพ้
แต่ผมว่ามันนิดเดียวเองนะ
ทำไมอ่ะ
36 ขนาดนี้ 35 แค่นี้เอง 36 ขนาดนี้ 35 แค่นี้เอง
โอ้ใช่อันนั้นไซส์
ไซส์คนละคะแนนกันฮะ
ไซส์นี่เป็นยังไงเหรอครับผม
ไซส์ก็ปกติ
ไซส์หมาไซส์เป็นอย่างนี้
โอ้ยคนละไซส์ขนลุกเลยเนี่ย ขนาดเขาเรียกขนาด
ขนาด
จะลุกไปให้ทดสอบอยู่
อะไรอะฮะ
โอ้พุ่งลงล่างด้วยเหรอ
หัวหน้าทีมฝั่งนี้ครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะกล่าวปลุกใจลูกทีมบ้าง
พวกเราก็รวมตัวกันมาได้หลายเทปแล้ว เราผ่านอะไรด้วยกันมาก็เยอะ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ ร่วมต้าน
ร่วมต้าน
เราอยู่กันมาขนาดนี้แล้วครับพี่ๆครับ มันถึงเวลาแล้วล่ะครับ
เขาไปม็อบที่
พวกเราจะแยก ไม่ใช่ แยกตัวเองออกจากความพ่ายแพ้
โอ้
แต่มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุด
หยุดอะไร
หยุดเล่นเกม
หยุดออมมือแล้วเต็มที่สักที
ได้สู้สู้นะ
ผมพูดอะไรออกไปครับเนี่ย
ทีมคุณได้นั่งดูเขาก่อนครับเพราะคะแนนนำได้เล่นก่อนและเกมที่พวกคุณจะได้เล่นคือใบหัวต่อท้าย วิธีการก็คือยืนเรียงกัน1 2 3 4ข้างหลังป้ายนี้นะฮะและเดี๋ยวผมยืนตรงนู้นผมบอกเริ่มปุ๊บเนี่ยพวกคุณจะต้องใบ้ให้คนที่มีคำอยู่บนหัวเขาพูดคำตอบให้ได้ หมวดคือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า R R อะไร R อะไร
คือคนไปยืนอ่ะวนกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวใครตอบได้ปุ๊บมาต่อแถวแล้วก็วนอย่างเงี้ยทำให้เร็วสุดเลยเพราะมันข้อละ5คะแนนแล้วคูณไปเลยเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจนะเตี้ย
เข้าแถวเลยครับ เตรียมตัวนะติดคำครับห้ามหันหลัง
อ๋อ
ปึ๊บ
เราก็เคยเล่นแล้วแต่เราจำไม่ได้
ดีมาก พร้อมเตรียมตัว เริ่มมานี่ครับหันกลับมาใบ้คำนี้
ชื่อจริงพี่อ่ะ
อัภพร
ถูกต้องไปถูกต้องอันนี้อะไรฮะ
โอ้ยเพลงดิฉันน่ะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อ้าวฟาวครับมีคำว่าอารมณ์ฮะไม่ได้ครับ อันนี้อะไรครับ
โอ้โห ไม่ดีเลยเป็นเรื่องไม่ดีเลยอ่ะเกิด
อาเพศ
อาเพศถูกต้อง ไปไหน อันนี้อะไรครับ
เป็นพี่น้องเป็นอิสลามเป็นเขาเรียกอะไร
อาบัง
อาบังถูกต้องนี่แหละครับ
เวลาไปงานศพเอาพวงหรีดเพื่อไป
อะไร
อะไรครับถูกต้องครับนี่ฮะ
โอ้ย
อะไรเป็นคำถามเอาอีกแล้ว
ตะวันเขาเรียกอะไร
ตะวันอาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์ ต่อจากสิงห์บุรีไป เดี๋ยวกันนะ
ให้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจังหวัดอะ
อาทิตย์ชัยนาท
ไปอีกบ้านชยา
เลยชัยนาท
อาทิตย์อ่างทองอาทิตย์อ่างทอง อาทิตย์นครสวรรค์
อา
ทิตย์อุทัย
อาทิตย์อุทัย อันนี้อะไร
โอ้อะไรวะเนี่ยจะใบ้ยังไงอะ
ขอบ
คุณน่ะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น
ฮาริกาโต
อาริกาโตถูกต้อง ไปอีกแล้วเฮ้ย นี่อะไร
คือคนที่มีความรักที่ไม่สมหวังอะ
อ้าวฟาวครับมีคำว่ารักครับห้ามพูดรัก อันนี้อะไรฮะ
อ๋อครูที่เป็น ครูอะค่ะครูภาษา
อาจารย์
อาจารย์ที่ไม่เล็ก
อาจารย์ใหญ่
โอเค นี่ฮะ
ทุกรอบ
เนี่ย ภาษาเนี่ยเวลาเขาไหว้แต่ว่าเป็นคำนอบน้อมอ่ะ พระ
ข้าม
ข้ามไปข้ามแม่หมดเวลาแล้ว
ไป อันนี้ครับ
เพื่อนโน้ต ตลก
หมดเวลา พวกคุณเดี๋ยวมาดูกัน อมิตรพุทธ
โอ้ย
อมิตรพุทธต้องใบงานอมิตรพุทธ
ทายังไง
ทายังไง
อมิตาทายัง
ทายังวันอังคารแล้วต่อด้วย
อ๋อพุธ ทายังทีมของพวกคุณนะอันนี้ซีเรียสแล้วนะคูณ5นะได้ไปทั้งหมด7คำครับ7คูณ5 35บวกของเก่าอีก36นะครับนำไปก่อน71คะแนน ความซีเรียสก็ตกมาที่ตักของพระเอกทั้งหลายเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้8คำคุณชนะทันที ถ้าได้7คำ ตกรอบทันทีเพราะฉะนั้นได้น้อยไม่ได้เลยนะครับและพวกคุณได้หมวดคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะ หรือออ่างอย่างเดียวไม่มีสระอะ พร้อมแล้ว
ยากอยู่
เข้าแถวครับ พร้อมจะไม่มีการหันหลังอีกต่อไป ติดคำ
ติดกันติดคะแนน
ทำไมต้อง
พี่อาร์ตโดนพี่อาร์ตโอเค
ใช่เลย
ใช่
ชอบ
อย่าหันอย่าหันอย่าหัน
อันนี้น่าใบมากเลย
อันนี้น่าใบพร้อมนะเอาให้เร็วนะครับเราต้องการ8คำนะ
มันต้องใบคำนี้คำแรกสุดละสุดละ
น้องข้างหลังขำเลย
ชอบเลยอ่ะพร้อมแล้วเริ่ม
เฮ้ย โอ้โหพี่ไอเนี่ยพี่เขาเรียกอสุจิอสุจิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเลยหมดเลย
เขาเรียกว่าอะไรพี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่
ผ่านครับเอ้าพี่อย่าจะพูดผ่านอะไรพี่เขาเรียกว่าอะไรพี่ทั้งหมดเลยพี่
องค์ชาติเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรพี่
แบบสุภาพอ่ะสุภาพอ่ะผู้ชายผู้หญิงอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร
แต่ละคำตอบ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยไปอวัยวะเพศถูกต้องไปอันนี้อะไรฮะ
ตอนเช้าไหว้
อรุณสวัสดิ์ไหว้ สวัสดิ์ไหว้
อยู่ข้างบนดวงดาวอ่ะ
อรุณ
ดวงดาว
ดวงดาวอาทิตย์
ไอ้ดวงดาวข้างบนน่ะ
ดวงดาว
ดวงดาวอ่ะเขาเรียกอะไรบนดวงดาวข้างบนน่ะ
อนาจารอนาจารฮะ
อวกาศอวกาศอนาจารด้วย
อนาจาร
คำถามอ่ะ
อะไร ตอนจบของละครเลยพี่อวสาน
เอาแล้ว
บทสวดบทสวดก่อนขึ้นเลยบทสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
โอเคโอ้นี่เก่ง
มีชีวิตแบบไม่ตายอ่ะ
อมตะ
ไปแล้วไปแล้ว
สถานที่ที่เป็นกลางคืนอ่ะ
อโคจร
อโคจร
โอ้ยพี่คือขออะไรพี่อโหสิอโหสิกรรม
โอเคได้
โอ้ใหญ่โตข้ามเหอะเอ้าฟองูเขาเรียกอย่างว่าอะไร
จะองอังงางจะองอังงาง สารพิษสารพิษ
หมดเวลา
องอังยางอะไรวะองอังยาง
อะไรวะมันจะพูดงูจงอางว่าองอังอางอ่ะองอังอางอ่ะ
อันนี้ชอบเลยชอบ
คือมันเหมือนเด็ก2 ขวบเจองูจงอางอ่ะองอังอางองอังอ่ะ
นี่อะไรวะ
ได้เยอะ
อ่ะต้องได้8แล้วคุณคือผู้ชนะเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วไปดูครับว่าที่2จะเป็นใครถ้าได้7ตกรอบทันทีและทีมพระเอกได้ไป
2น่าจะได้
15ชนะไปครับ 85 ต่อ 71 นะฮะ ประกาศเลยพวกเขาคือคนที่จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราแล้ว แต่ทีมแพ้ของเราก็ยังอยู่นะฮะ วันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากๆ อย่าลืมนะครับว่าเวลาถ้าเกิดว่าฝนตกนะฮะ งู งอคอเคี้ยวอะไรมันจะเข้ามา งูองอ่าง ระวังงูองอ่างเข้าบ้านนะฮะ ไม่ให้เกิดขึ้นนะอ่ะอันนี้นะครับสำหรับทีมของเราลูกทุ่งนะครับ ก็มอบ 20,000 บาทให้มูลที่บ้านนนทภูมิ มาดูกันครับว่าพระเอกของเราจะทำแจ็คพอตแตกหรือไม่บวกไปอีก 100,000 หรือไม่เดี๋ยวเรากลับมาในรอบแจ็คพอตสักครู่เดียว
เกมนี้ค่ะคุณเกมสุดท้ายใบ้หัวต่อท้ายโอ้โหสนุกมากคือคำว่าอามันขึ้นหน้าอาทิตย์อุทัยคำว่าอาทิตย์ตะวันเรียกอะไร อาทิตย์อาทิตย์อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งไปสิงห์บุรีแล้วก็ต้องไปไหนคือทำไมฉันต้องอ้อมไปนู่นวะทำไมฉันไม่ไปสุพรรณแล้วก็ไปอุทัยวะแต่เกมนี้แพ้แต่ถึงจะแพ้ชนะยังไงก็ช่างเรามา รายการนี้แล้วก็โดยเฉพาะโครงการนี้เรายินดีมากๆเลยใครแพ้ใครชนะก็ได้เพื่อเราสมทบทุนไปทำบุญนะคะให้พระเอกเขาชนะเพราะว่า พระเอกเขารักเราเราเลยยอมเขาค่ะได้เงินเท่าไหร่เราก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ